สวัสดีค่ะพบกับช่องOngIng Jinglebell เวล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  วันนี้นะคะพี่อองตองเนี่ย มากินข้าวค่ะ เย้
ที่ร้าน
ที่ร้าน
ชาบูกุ
ชาบูกุนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยนะคะป่ะ Let's go วันนี้เราพาป้ากับย่ามาด้วยนะคะ อันนี้เขาให้กินจากนี้มันบันไดที่อ่ะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
จะหนีบ นี่ที่ตั้งใจแจก คนละหนึ่งอันวางทิชชู่
พริกกระเทียมต้นหอมนะคะ ถั่วแระญี่ปุ่นเอดามามิค่ะ
เค็มมาก เค็มกว่าโชยุอีก น้องๆ อันนี้มันเค็มกว่าโชยุอีก มันเค็มมาก
ก็มันคือโชยุไง
มันคือ โชยุเค็ม อันนั้นมันโชยุ อันที่ตังกินมันคือโชยุเฉยๆ อันนี้มันคือโชยุเค็มเพราะ มันเค็มมาก
ตรงนี้จะเป็นการอธิบายน้ำจิ้มแบบต่างๆนะคะ น้ำจิ้มสุกี้สูตรต้นตำรับค่ะ ตัวนี้สูตรกวางตุ้งนะคะ จะเผ็ดกว่านิดหน่อยค่ะ
ขอตอบบ้าง
ตัวนี้โกมะนะคะ
3
แล้วก็นี้เป็นโชยุค่ะ
ต้องบิด
อีกขวดนี้เป็นพอนสึนะคะ
แล้วก็กินอีกหนึ่งฟอง
เมนูอาหารนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำซุปค่ะ มีทั้งหมด 8 แบบนะคะ แล้วก็เป็นมีแบบหม้อครึ่งให้ด้วยค่ะ เนื้อมีทั้งเนื้อวัว เนื้อหมู มีแบบจัดเซต แล้วก็มีแบบแยกนะคะ
นี่ใช่ค่ะทำความสะอาดก่อน
คุโรบุตะนี่เด็ดมากเลยค่ะ อย่างอื่นนะคะก็จะมีเกี๊ยวลูกชิ้น เต้าหู้เนื้อปลา แล้วก็มีผักนะคะ มีจัดเป็นเซตให้ด้วยค่ะ มีหยกนะคะ อาหารที่เป็นจานก็มีค่ะ มีเฟรนช์ฟรายนะคะ ก็มีเครื่องดื่มชาร้อน ชาเขียวร้อน ชาเขียวเย็น โชจูนะคะ แล้วก็มีของหวาน ไอศครีมชาเขียวเด็ดมากเลยค่ะ
ต้องจะตอกไข่ ไข่มันดิบ อุ้ยตอกจนไข่บิดบี้เลยเนี่ย นี่ ตอกไข่
เซตเนื้อ3อย่างค่ะ
น้ำไม่อร่อย
ลวกไม่ทันเลยพี่ตองกินได้เร็ว
ยิ่งจิ้มมันเนี่ยยิ่งอร่อย
อืมจิ้มเลยอร่อยก็กินเยอะ
จะเป็นโรคไตก่อน
ๆไม่อร่อยก็กินเยอะ
หม้อด้านซ้ายนะคะ จะเป็นน้ำต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะ ส่วนด้านขวานะคะ ก็จะเป็นน้ำซุปธรรมดาของเด็กค่ะ ปิงกินอร่อยมากเลยลูก
ชัดยิ่งเลย
ๆป่านนั้นอาจจะไม่ทันได้กินกับเรา
เนื้อวัวชาบูค่ะ
น่าจะไม่รู้เลยมั้งเนี่ย
ไม่อ่ะ ให้มันนะกินคนเดียวแล้วเราก็กลับ
อันนี้เป็นลูกชิ้นกุ้งนะคะ
ให้ป้านัทกินคนเดียวแล้วเราก็กลับไปที่ป้านัทมา ก็เหลือคนเดียว
เนื้อชาบูสุกแล้วค่ะ เป็นเนื้อที่นุ่มแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ น้ำจิ้มสุกี้อันนี้ผสมแบบ
เนื้อของ
สูตรต้นตำรับกับสูตรกวางตุ้งเข้าด้วยกันนะคะ
เยอะประมาณนี้เลย
ลองจิ้มโกมะก็อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ
อืมจริงจริง
ตองกินอะไรลูก
กินกุ้ง น้องกินกุ้งไปเยอะมากๆ ตอนนี้เหลือแต่เนื้อกุ้ง
แล้วสาหร่ายได้กินไหมคะ
ไม่กิน
อ้าว
ไม่ชอบ ถ้าใครปากของกดอยู่เลย
เติมพริกกระเทียมเข้าไปในน้ำจิ้มสุกี้เพิ่มความอร่อยค่ะ
ข้าวโพดแล้วก็รอโชยุ ขอกินนะ อุ้ยมันร้อนขอจับควันหน่อยถ้าจับควัน อย่างนี้ก็ร้อน
ลูกชิ้นกุ้งเนื้อจะนุ่มๆเด้งๆอร่อยมากเลยค่ะ
ว้าว ข้าวโพด
คุณพ่อกำลังเติมน้ำซุปน้ำหม่าล่านะคะ
กัน
แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นน้ำซุปน้ำยาจีนค่ะ
เลือด
แมว
ไปเลือดได้
แมงกะพรุนค่ะ ถาดนี้แม่กินคนเดียวหมดเลยค่ะ
โต๊ะเนอะดิ้งเนอะโอกินนะเนอะ
บ้านเรากินได้เลย
แล้วทำไม เอาตองกินข้าวแล้วตัวเล็กลงอ่ะ
ทำไม
เออ โอ้ พอละพอละมันเลี้ยงแล้วเนอะ โอ้ย พอละเหม็นขี้ฟันละ
ตอนนี้อาหารก็หมดเกลี้ยงแล้วนะคะ อิ่มกันมากเลยค่ะสำหรับวันนี้
น่าจะมาอยากกินกาแฟด้วย
อันนี้กินข้าวสนุกจังเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เสียว เสียวตก ตั้ง ขออันนี้ได้ไหมอ่ะ
All around the mulberry bush,
โอ้ มันยักษ์ใช่ไหม
The monkey thought was all in good fun. Pop goes the weasel. Penny for a spool of thread,
ใช่
That's the way the money
พ่อใส่
goes the weasel.
แต่ ที่ด้วย ดังสิคะ